ลองมุมนี้ครับ น่าจะมีตัวมาใหม่ เมื่อเช้าได้ไซส์ เกือบโลไปตัว มุมเนี่ยน้ำมันน้อย หมายแรกก็เอาซะเลย เจ๋งเอ้ย นั่นบอกแล้วหมายแรกก็เอาซะเลย บอกแล้วมันจะมีตัวใหม่ <laughs> ดักดักเอาดักเอาตามน้ำตื้น <laughs> สวยๆครับผม ไซส์ปลาคลองเนี่ยบอกตรงนะมันกัดนะครับกัดแต่มันเราต้องหาดักช่องตีครับปลายิ่งเย็นยิ่งขึ้นน้ำตื้นครับ หาเวลาครับผมเข้ามาแล้วมันมันร้อนอยู่มันเห็นจิบน้ำอยู่หลายตัวนะครับ ก็ได้ไซส์เลย ตัวนี้ใช้เป็นยักษ์ยางแก้คันจิ๋วนะครับก็โอเคเลยฝากไว้ด้วยครับผมแก้ไขฟู่ลากออกมาออกมาจากใต้สาหร่ายซัดซะเลย โอเคครับผม สุดยอดมากครับเดี๋ยวลองดูกันต่อเนาะ เย็นแล้วได้วันนี้ก็บวกเยอะนะครับบวกเยอะอยู่ สิบกว่าตัวแล้ว <laughs> ปล่อยไปก็สี่ห้าตัวแล้วเจอปลาผอมเลยทั้งคลองนั้น แต่มาหาเก็บปลาอ้วนตัวใหญ่เอานะครับคลองแถวนี้แหละโอเคครับผม สุดยอดมากครับ